อ๋อเอกสังคมมี2ห้องใช่ไหมครับ
มี2ห้องค่ะ
ครับแสดงว่าคนชอบสังคมเยอะ
เพราะว่าเด็กสอบได้ 50 ค่ะ เด็กผ่านเยอะค่ะ โรงเรียน บึงกาฬทุกคน มีการจับสลากโดยไม่ได้ เตรียมกันไว้ก่อนเนาะโรงเรียนเดียวกันเนาะแต่เนี้ยท่านนี้ก็คือเป็นคุณครูที่เอกคณิตศาสตร์แล้ว
ยังมาเป็นการเรา ส่วนใหญ่แล้วก็จะตั้งผมเป็นเลขา ของการสอนคือจะต้องดูแลทุกๆเรื่อง คาถาที่ท่องในใจ
จนน้องๆนะคะที่มาสอบภาคคอความเหมาะสมกับตำแหน่งวิชาชีพและการปฏิบัติงานในสถานศึกษาที่รักทุกท่านนะคะวันนี้ทางอกคศเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบึงกาฬยินดีต้อนรับน้องๆนะคะทั้ง183ท่าน มีทั้งหมดอยู่9วิชาเอกก็คือเอกคณิตศาสตร์นะคะเอกภาษาไทยภาษาอังกฤษเคมีชีวะนะคะเอกสังคมแล้วก็เอกคอมพิวเตอร์เอกเกษตรนะคะเอกวันที่2นะแต่เมื่อวานนี้มีโรงเรียนทั้ง25โรงเรียนเราเนี่ยมีความประสงค์จะได้ครูผู้ช่วยเราที่สอบในวันนี้แหละไป เขาเรียกว่าไปทำงานที่โรงเรียนอีก23ตำแหน่งนะทางอกคศเขตพื้นที่อนุมัติเรียบร้อยแล้วว่าให้ใช้ตำแหน่งได้ก็จะเรียกมาใกล้เคียงกันก็คือวันที่9กรกฎาคมดังนั้นวันนี้เราต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะยิ้มแย้มแจ่มใสให้เป็นการตอบคำถามต่างๆให้มีความเชื่อมั่นตัวดิฉันเชื่อว่าทางอกคศเขตพื้นที่เนี่ยคัดเลือกกรรมการมาตามเขาเรียกว่าตามหลักเกณฑ์ที่กคศกำหนดก็คือมีผู้บริหารสถานศึกษาเป็นประธานผู้ทรงคุณวุฒิเราก็ได้จากท่านรองบ้างท่านศึกษานิเทศก็เป็นคุณครูวิชาเอกที่ตรงกับน้องๆเพราะงั้นไม่ต้องกังวลใจเป็นกำลังใจให้กับน้องๆนะคะทั้ง183คนนะคะคิดว่าเราจะมาร่วมกันพัฒนาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบึงกาฬของเราให้เป็นองค์กรแห่งความสุขและคุณภาพต่อไปค่ะขอโอกาสที่จะพบปะกับน้องๆเพียงเท่านี้ก่อนเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะสู้ๆนะคะ
ที่เราจะคัดเลือกคุณครูนะ
ค่ะก็ชื่อนางสาววรัญญาเพ็ญอินนะคะกลุ่มวิชาภาษาอังกฤษค่ะก็มาจากอำเภอศรีวิไลนะคะค่ะ
ครับสอบกี่ครั้งแล้วครับ
สอบครั้งที่สี่ค่ะ
อ๋อเป็นครั้งที่4เลยตั้งใจสอบมากเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับและอีกคนหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุภัตราผาสุธรค่ะ เป็นคนอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬค่ะ
อ๋อตื่นเต้นไหมครับสอบครั้งนี้
ก็
ที่ได้ภาคคอเนี่ย
ตื่นเต้นนิดนึงค่ะ
ตื่นเต้นนะขอให้สอบสัมภาษณ์ผ่านนะครับแล้วก็บรรจุเป็นข้าราชการครูผู้ช่วยนะ <laughs> ครับมีอะไรอยากจะฝาก น้องๆที่จะสมัครในรอบถัดไปบ้างครับ เชิญนะครับ
อยากจะเป็นกำลังใจให้น้องๆที่กำลังจะสอบในรอบถัดไปนะคะ ขอให้เตรียมตัวดีๆค่ะ อ่านหนังสือตรงตามเกณฑ์ที่เขากำหนดมาค่ะ
อีกคนละครับเจอ
ก็เหมือนกันนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนครูและก็น้องๆพี่ๆทุกคนนะคะ ที่ยังสอบไม่ผ่านขอให้ตั้งใจแล้วก็อ่านเกณฑ์ดีๆนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จเร็วๆนะคะ
เต้นไหมครับสัมภาษณ์คนแรกเลยคณิตศาสตร์
ตื่นเต้น
อ๋อชื่ออะไรครับ
ชื่ออภิรักษ์อุดมศักดิ์
มาจาก
มาจากขอนแก่นครับเพิ่งเรียนจบ
อ๋อสอบครั้งแรกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อคาดหวังวันนี้มั่นใจไหมครับ
มั่นใจ 50%
อ๋อเต็มเต็มเลยครับเอา 100% เลย โอเคยินดีด้วยนะครับแล้วก็ขอให้คนแรกในคณิตศาสตร์ขอให้ผ่านนะครับ
ปกติแล้วน้องทำงานที่ไหนครับที่มาสอบ สัมภาษณ์ครูวันนี้
อ๋อโรงเรียนตชด ช่างกลปฐมอนุสรณ์8ครับ
อ๋อครับผม เป็นตชดมากี่ปีละ
3 ปีครับ
3 ปีละ
ครับ
ตอนนี้จะลองมาสอบครูลองดูถ้าได้ก็ มาเป็นครู 100%เลย
เรียน ครับผม
แต่นี้เป็นครูตำรวจตำรวจครูอยู่
ครับผมเป็นครูตชด
ครับผม สอบสัมภาษณ์วันนี้มั่นใจขนาดไหน
เต็มร้อยครับ
เต็มร้อย
ครับผม
เพราะมีประสบการณ์ทำงานมาแล้ว
ครับ
สอบข้อสอบที่ผ่านมายากไหม
ไม่ยากครับ
วิชาเอกอะไรสังคมใช่ไหม
ครับผม
ขอให้โชคดีครับ
ครับ
หนูชื่ออะไรครับ
ชื่ออานิสาพ่อแก้วค่ะ
บ้านอยู่ที่
บ้านเป็นคนบึงโขงหลงค่ะ
บึงโขงหลงเนาะ
ค่ะ
สอบวันนี้สอบ วิชาอะไรครับ
สอบ ของแผนกคอมค่ะคอมพิวเตอร์ค่ะ
แผนกคอม สอบมากี่ครั้งละ
สอบมันเยอะมากค่ะเยอะสนามมากนับไม่ถ้วนค่ะ
ละ แต่ขึ้น สำรองไว้
ค่ะ
ไม่เรียกไม่ถึงสักที
ใช่ค่ะ
ข้ามใจขนาดไหน
ก็มั่นใจค่ะ
มีประสบการณ์ทำงานมาบ้างหรือยัง
ประสบการณ์10 ปีแล้วค่ะสอนที่เทคนิคเซกาค่ะ
10 ปีละ อ๋อที่เทคนิคเซกา
สอนอาชีวะ ค่ะ
อ๋อได้ สอนอยู่นั่นกี่ปีละ
10ค่ะ
10 ปีละ
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่จบใหม่
ใช่ค่ะ
วันนี้คิดว่าจะ ผ่านไหมสัมภาษณ์เนี่ย
วันนี้ก็ มีความมั่นใจในระดับหนึ่งค่ะ
อ๋อครับผม ขอให้โชคดีนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ๆสื่อมวลชนทุกช่องค่ะในวันนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบึงกาฬได้มีการสอบสัมภาษณ์นะคะครูผู้ช่วยในภาค ค ก็คือความเหมาะสมกับตำแหน่งวิชาชีพและการปฏิบัติงานในสถานศึกษา ซึ่งมีคะแนนสอบสัมภาษณ์ทั้งหมดอยู่100 คะแนนด้วยกันนะคะ ผู้ที่ผ่านการสัมภาษณ์ครูผู้ช่วยเราในวันนี้นะคะมีทั้งหมดอยู่ 183 คนค่ะจากที่สอบในภาค กและภาค ข 380 คน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ 48.15% ค่ะ และนะคะมีทั้งหมดอยู่ 9 วิชาเอกด้วยกันวันนี้นะคะเราใช้ห้องสอบอยู่ที่โรงเรียนบึงกาฬนะคะเป็นสถานที่สอบจัดห้องสอบอยู่ทั้งหมดด้วยกัน 11 ห้องสอบค่ะ แบ่งเป็นวิชาเอกสังคมศึกษามี 2 ห้องสอบ วิชาเอกคณิตศาสตร์ 2 ห้องสอบ นอกนั้นใช้อย่างละ 1 ห้องสอบนะคะ ซึ่งมีการได้มาของคณะกรรมการในการสอบภาคคอเราในวันนี้ได้มาด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมโปร่งใสตามหลักเกณฑ์ที่กกสกำหนดก็คือจะต้องมีผู้บริหารสถานศึกษา มีผู้ทรงคุณวุฒิมีครูวิชาเอกต่างๆ ซึ่งเราได้ดำเนินการให้ผู้บริหารสถานศึกษานะคะจำนวน 25 ท่านเขตพื้นที่ได้มีการ สุ่มในการใช้โทรศัพท์สอบถามได้มาซึ่งกรรมการเนี่ย 14 ท่านด้วยกัน ส่วนผู้ทรงคุณวุฒิก็ได้มาจากผู้บริหารจากท่านรองจากศึกษานิเทศได้มา 16 ท่านนะคะ โดยแบ่งออกเป็น ห้องละ 11 ท่านนะคะ ผู้บริหาร 11 ท่าน ผู้ทรงคุณวุฒิก็ 11 ท่าน ส่วนคุณครูตามวิชาเอกนั้นนะคะ เชิญมา 1 เท่าก็คือ 22 คน ก็มาจับสลากกันว่าใครจะได้อยู่เป็นกรรมการสอบ
ผมนรพัฒน์สิทธิจักรครับรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบึงกาฬครับได้รับมอบหมายจากประธานและก็คณะกกสสพม.บึงกาฬปฏิบัติหน้าที่นะครับตามคำสั่งสพม.บึงกาฬให้เป็น คณะกรรมการนะครับในการกำกับการสอบในครั้งนี้นะครับของการบริหารจัดการการสอบครั้งนี้ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยโปร่งใสนะครับแล้วก็เป็นธรรมแล้วก็เมื่อเช้านี้เอง เราได้รับเกียรติจากท่านประธานแล้วก็คณะอกคส เขตนะครับรวมทั้งท่านผอ.เขตนะครับแล้วก็คณะผู้บริหารร่วม เป็นกำลังใจแล้วก็ให้คำชี้แนะในการดำเนินการตั้งแต่ช่วงเช้านะครับจนถึงณเวลานี้ครับก็ การดำเนินการเป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับต้องขอขอบคุณทางท่านผู้บริหารแล้วก็ท่านอกคสอีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็ที่สำคัญครับเจ้าของสถานที่วันนี้เราได้รับความอนุเคราะห์จากโรงเรียนบึงกาฬครับโดยท่านผู้อำนวยการดร.สุรสิทธิ์สิทธิอมรครับผู้อำนวยการโรงเรียนบึงกาฬที่อำนวยความสะดวก ในการจัดดำเนินการในครั้งนี้เป็นไปเรียบร้อย ด้วยความยินดียิ่งครับขอบคุณครับ